ไอ ดี เอฟ ซี อีกตัวหนึ่งเนาะตอนนี้ซอกกึ่มก็อยู่เฮือนแม่จีน่าเนาะหลังจากกินข้าวแล้วเด้อพี่น้องกำลังลีกันน้องมะนาวเนาะพี่น้องเนาะ ซอกกึ่มสิเว้าให้ฟังน้องมะนาวอ่ะ พอดีว่ามี เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย พอดีว่ามี เอฟ ซี ชาวดาวมาแวะเลยน้ำเนาะพี่น้องแต่เพิ่นบ่สะดวกออกกล้องแล้วซอกกึ่มก็เลยอ่าอ่าให้ให้น้องมะนาวนั่งเว้ากับกับน้องมะนาวถาโอเคน้องมะนาวคอยว่าหยังให้เจ้าเกียรติเจ้าจะมาเครียดนะเพราะว่าเราน่ะฝึกมา
อืม
เราสอนมาไปให้ให้ฮู้จักความดมแบบเสพตอกเสพติดนะ
เออมาจะควมแล้ว
แต่บัดนี้หันเออแต่เขาว่าคือบ่มาฝึกน้องมะนาวนะให้น้องมะนาวจักควมเขาบอกนะแต่น้องมะนาวว่าว่าบ่ชี้ใส่คนอื่นเขาให้ได้ว่าเราว่าสิเราจักควมได้พี่น้องเอ้ยเขาให้บอกคันว่าว่าฝึกมามาฝึกคนน่ะ
อืม อืม อืมฝึกมา ฝึกคือมาจะบอกทีแหละ
<laughs>
เขาให้เลย
เอ้าเขาบอกว่าให้ฝึกน้องมะนาวคือฝึกหมานี่เด้อเขาว่าสิแหละให้น้องมะนาวรู้จักควมเขาว่าแม่นบ่อ้าย เว้าได้เสียงแต่เสียงอันโตบ่ได้เข้าบ่เป็นหยัง แต่เจ้าว่าเขาให้บ่
เขาให้จำจะบอกคนอื่นนะ
ก็ได้น่ะ
เอาปากเจ้า
เขาเขาปะน้องข่อยบ่
อืม
ว่าว่าฝึกขึ้นมาน่ะสิ
อืม
อืม จักควมนะพี่น้องฝึกขึ้นมาคันเราบ่ให้เว้า ผู้อื่นสิให้คันผู้อื่นเว้าใส่ผู้อื่นน่ะ คันชอบกึ่มเว้าใส่ คนอื่น คือว่าใส่น้องมะนาวนี่เพิ่นว่าเครียดว่าว่าฝึกคือมานี่เพิ่นว่า คล้ายๆว่าอ้ายเพิ่นน่ะฝึกมาฝึกสุนัขแบบว่า ดมยาเสพติด เอียงพวกแบบว่าฝึก เขาเอิ้นฝึกหยังก็อ้ายเว้าใหม่ดู ว่าฟังนี่ มีแต่เสียงข่าวไว้บ่เป็นหยังดอก
มาไปรักตัวชีเลย
อืม
ฮะ
แล้วให้คือบอกเขาฝึกคือมานี่มันเนี่ยพี่บ่า
เป็นยัง
ฝึกเขาคือมานี่พี่บ่า
เป็นยังอ่ะ
จังแล้วบอกอย่างกินนี่
ว่าหยอกกันว่า
ฝึกเขาเลยฝึกเขาคือมานี่จังแล้วแล้วเขาบอกจะมือไปให้หวยเนาะคือมาก็คือมานี่ค่ะอืม
เออ
เพราะว่า
ปึ๊กคือคนนี้ดอกเนาะ
ฝึกน้องมะนาวคือฝึกคือหมามันจะควมมันได้
เด้อหลังจ้ะ เอาโทรศัพท์
แต่บ่
ไปไปมากหวานเลยครับ
ติดกันบ่ กินไปกินมากระติด ถอนยังกิน
ตำมะฮุ่ง
แต่บ่
แบบอยู่น้ำเพชรปะเนาะ
อืมแต่เถอะ
ที่เราตอบชาวกึมนะถ้าถามมาแซ่บบ่ให้ก็ไม่ดีดปากที่เรา
อืม
น้องมะนาวอยากง่ายฝึกน้องมะนาวขึ้นมาน้องมะนาวจะว่าเราคนอื่นจะเขาเครียดเรา มันเน่าบ่กิน
หวานเนาะ หวาน
บอกเอานี่เลยครับ
เขากินหมากที่ไหนขี้คิว
ไปหาเบิ่งมันพัก
ประเทศไทยเอิ้นหมาคำเทศ
กินไว้ได้กินข้าวไปกินนี่ได้นะยิ้มได้
อิ่มแล้ว
อืม แล้วกล้องหนาวนะ
สรุปแล้วน้องมะนาวให้เกียรติเจ้ากึ่มคะแนนว่าคนอื่นว่าคนอื่นเราฝึกว่าฝึกคือมาเราอยากให้เราว่าบ่ว่าเด็ดขาดเราว่าหามจักควมจักควมสลัดพร้อมเด้อ
โดย เอามามา
ก็เราเลยจัก
แม่กล้องไหนขึ้นหนาขาวกล้องเนาะ
ได้ใส่ มาได้ใช้นี่
เบิ่งตัวจริงได้หนาปึ๊ก
หักคนไทย
อยู่โดนๆเขานะ
อืม
หากกลับมา
เขาบอกไปตากแดด
โอ้ โดยรถจอดใช้
น้องมาท้าเธอกึ่มบอก
โอ้
ขยะมื้อหนาจะเป็นงูหาไข่มดแดงน่ะ
ดินกับเอื้อยชาดากับเอื้อยเฮา
ไล่มีอยู่ไข่แดงอ่ะอยู่เสือ
สิบยู อืม
ตึงแล้ว
อยู่ไส
นะ
ไปแง่อาจจะบ่
อืม ห้างสองห้างเอาแต่เก่าเครื่องอย่าง
แม่นบ่
อืมจอยขายแต่เก่า
มีอะไรบ่
แบบนี้
อื
จะจอยไม่ให้หรอกเมื่อก่อนกลับก่อน
ม ไปเก้าไปการมานักสิไปต่อเองบ่
ไปขายตลาดนัดคู่ตลาดนัด
อืม
จอยฟ้าผู้
จะกกจังได
เพิ่นเด็กกันเอง
จักห้างจักห้างใช่บ่
ต่อยจักอืมอืม
ต่อยไปหลายห้างแล้ว ห้างหนึ่งก็ได้ดอกอันทำเอาชื่อนี่กลัวอีก
เครื่องถ้วยสิ
อืม
แสดงว่ามันหลายเนาะหั่งเนาะ
ถูกจุก เอากระโตนกระโตนลงเอาแป้งห้วยใส่แต่กับแม่มันดอกพายออกพายออกแป้งเขาอีกตัวมุกนี่
อื ม
พายออกพายออกแล้วก็มันกำคบไข่มันแล้วก็ขาวช่วยอยู่
จะไปแย่กับไปจะไปแย่นะ
ไปกับน้องนะไปเยี่ยม
ไปแย่ ไกลบ่ฮอดแซ่น่ะ
เน่าแล้ว
ฮอดแซ่ไปไป
โขกผักแกง
อืม อย่าไปลองเบิ่งนี่เนาะคือสิคักเนาะมันสิฮ้อน
โจกโจกลงไข่มันนะ
อืม
หลายได้ไข่มันเดียวมันหน่อยได้ครั้งหนึ่งนะ
ให้แม่จีน่าพาไป
อืม มีห้างมันอยู่พอได้กินอยู่
ขายได้ทีหนึ่งจักพันไข่มดแดง
เจ็ดแปดสิบ
เออเดี๋ยวหลายอยู่
มุกหาพันตะกี้นะ แล้วกินอะไรหาพันตะกี้นะ หาพันหลายกว่าชื่ออันนั้นมุกหนึ่งอยู่พี่
อืม
หาพันหลายกว่า
ก็ไปขายตลาดอะไรกันอะไร
ถ้วยหนึ่งหาพัน
ไปขายตลาดแรกจะได้กำไรหลาย
ไล่มีหอยหอยสิบ
ฮะ
หอยสิบไอ้ตลาดน้อยเดียวเนาะ เขาเห็นอะไรกูหันหาพันตะกี้นะ
พี่น้องสำนี่แหละโกกกรอบหนึ่งนี่แหละสิบพันกีบกับเป็นเงินบาทกับ สาบาท
บ้านเขาก็เรียกครัว
มันสาบาท
อืม
แต่ว่าอยู่ไทยสิแพงไทยมีโลหนึ่งสี่ห้าร้อยบ่ไข่หมดแดงกระบูไทยเนาะพี่น้อง
อ๋อแม่น
แม่นบ่มึงน้องมะนาว
ไข่หมูแดงนะห้างหนึ่งก็ได้แล้วสองมุก
กับมือน้องมะนาวสิเนี่ยแฮมหมดแดงขายเราอะสะออนเราตลาดตอนนี้ แพงแพงตลาดตอนนี้ ยังบ่ซื้อนะไปอยากซื้อร้านนะจะได้
ชื่อได้หน่อยเดียวนึงสิ เนาะเอาเห็ดกี่ถ้วยหนึ่งถ้วยแบบตูมเขาใส่แจวตามแจวกันเด้
น้องมะนาวบอกคือแพงแท้น้องมะนาวอยู่บ้านคือบ่ฮอดน้องมะนาวต่อไหมค่ะ
แจวชะครึ่งชามนะ ถ้วยเรามีหลายสีเด้
อืม
สีสิวสีแดงสีหยังก็มีเบิดถ้วยอันตูมนะถ้วยถ้วยชั้นนี้นะ
อืม อืม
ห่อหาพันหนึ่งทีนะหลายหลายว่าหาพัน
พันเนาะพี่น้อง
กระตูมได้เจ็ดไปสิบพัน
อืม
ตูมนะ
เสียดายได้กินบ่ทันมันขึ้นลาพี่น้องอากาศมันร้อนมากอันจากไปแท้ เขาจะใส่ยาแต่มันคือเปื่อยไว้เถอะเนาะ
อืม ขาว
สีขาวกับมีสีแดงกับมี
อืม
กินแล้วปากเหม็น
บ่เห็นสีขาว
กินแล้วปากเหม็นเนาะ
ไปหาชื่อชื่อใช่
ซื้ออยู่บ้านห้าวันเขาไปขาย
คุยกันทางโทรศัพท์ก่อนที่
กินปะ กินแล้วปากเหม็นพี่น้องมา น้องมะนาวเศร้าขับเศร้าแน่บัดนี้
แต่แต่ว่าบ่ได้หาโทรหาบ่าวลาวเนาะ
บ่ได้ไปใส่
เจือเอาอย่างก็
หึ
เป็นสีบัว
อืม
เนาะ
อืม
อยู่นอกสีชมไปอยู่ในก็สีบัว
อืม อืมตอนที่ส่งมา
ก็แต่งบ่นี่
อืม รถแว่นจริงงามจ้ะ
งามบ่เนี่ยด่างเลยนี่นะ
อืม
เป็นเป็นเป็นหูหลุมเท่าบากอะไรเนี่ย
มีการต่อว่าอีกเนาะ
หูหลุมมันเป็นยังมัน
ต้องทาครีมกระสับลูกคนๆ
ครีมกับไปท่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีแนวท่าแล้ว
เบิดบ่
อืมแป้งชื่อ
คอเป็นจีน่าเอาละมาเด้อ เราให้อีดอกพุกหนึ่งนะ ทา
ไปวะ
น้องมากูจะเครียดไปน้องมา ตะกี้บอกให้เล่าของเราบูเลยเราบูเครียด แสดงว่าสมองเรา ระบบประสาทความคิดเราปกติมาแล้วบัดนี้ เราว่า ให้ครูสอนหมามาสอนน้องจิน้องมะนาวเราอยากให้
โอ้ยคนอุทัย คนอุทัยเนาะ
เราสอนมาดีเราฝึกมาให้ดีกระโดดโลดเต้นเป็นเบิด
อืม
เอาเลยนะภาษาแล้ว
ตำรวจสอนมา
เราเมื่อไร
ยังไม่ได้นั่ง
อืม
คำว่าไปอยู่ลาวนี่คำว่า
คนลาวเลย
เพิ่นจะไปจีบเขาเลยแด้
คนลาวคนบ้าน
อืม
จีบคือเก่าได้นะ แล้วแต่เพิ่นไม่สิมักกันบ่มักล่ะ
คำว่า
เราก็สร้างว่า
คำว่าที่ไปอยู่ลาว
ได้แล้วเพิ่นได้
ขอแต่บ่เว้าครับนี่แม่น
เขาเขา
ลาวเลย
คนลาวเลย
ยัง
โดย
เราเนาะ
อืม
แม่น
หัวเขาแดงเลยใช่
ว่าบ้านเฮาบ้านเฮาก็มีผู้ไทยคือกัน
หัวแดง
จะมักบ่หัน
อืม
จะมักบ่หัน
เราบ่มักจำนี่แหละ
มักบ่เจ้า
บ่มัก
ถามเพิ่นเนาะ
อืม
หาสิหา หาสิหาปี
เราเรามีเนาะ
น้องมะนาวมาหักอะไรน้องมะนาวถามไหม บอกค่อยๆเพิ่นจะได้ยิน
อืมได้ยินอยู่แล้วบางที
<laughs> บอกหยอกแล้วพี่น้องเด้อ
ทุกคำกินขึ้นหน่อยได้
จะไปเข้าห้องน้ำแล้ว
อืม
เอาไปน้ำไปแล้ว
สำนีบอลของน้องนะ สำตัวนี้นะครับไปเนาะ
หนุ่มคนนี้ใครอยู่ดิ
อืม ประมาณจะปีสเปกจ้ะ สำได้บ่
เข้าไปสามสิบปีแล้วเนาะ เปื่อยไปได้อันนี้
เสียดายเลย
อืม
เสียดายดิ
เป็นน้ำทิมไหม
เนาะ
เปื่อยเป็นน้ำเลยนะน้ำหยอกกูเอง เฮ้ย อืม
แม่น มันหอดเนี่ย
นั่งลิ้น กับเพิ่นเขาถ่ายคลิปตอนนั้นมอบเงินให้เพิ่น
เขาใส่
เองเองนะ
มอบเงินให้น้องมะนาวเลยสองพัน
เขาใส่
ภาษา
อืม อืม
ใส่สองช้อน
อืม
จิ้มเลยบัดนี้
มา
อืม
มาไทยเลย ครับเพิ่นฝากมาให้ซื้อซื้อเบียร์
เสียดายดิเนาะน่ะ
หลายแฮมสิ
อืม เสียดายเนาะ
อืม
เพิ่นก็ให้ให้ค่า
ในเมื่อวานออกเลยนะ
อืม
ห้าร้อยนะ
เออแม่บ้านออกจะได้
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เขาก็บ่ได้ว่า
น้องมะนาวเว้ยออกได้นะบ้านนี่นะ
อืม
ยังไม่ได้เด้แม่หักสิมานี่เพิ่นชื่อจะมาผ่าเจ้าหลายอย่างอยู่ ตอนน้องมะนาวมักแต่งหน้าซื้อ ลิปสติก ยาสระผม
อืม
ครีมทาผอกทาผิวมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ก็ดูสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
<laughs>
โอ้เป็นเนาะ
สวิตเซอร์แลนด์ ก็ดู
สวิตเซอร์แลนด์บ่
อืมอ่าเราฮะเราเป็นเลย เศร้าลูกสาวเจ้าหน้าตาสวยสวยหน้าตา ผิวพรรณสวย เปลี่ยนแปลงจากวันนั้นถึงวันนี้วันนั้นน้องมะนาวสิตาลุกไปสิเลยพี่น้อง เมื่อไปสิเลยมื่อนะอืม
มื้อนะ
อืมไปสิเลย หูโลกขันเป็นนะคะว่าสบายน้องมะนาวเป็นสิเลย น้องมะนาวเป็นสิเลยเวลามื่อนะ
เป็นชาวลาว
ไปหมุกไปหาหมอเรามื่อนะ ไปสิเลย
อืม
เอาบนเป็นไปสิใด เป็นสายตากับบนิ่งจ้องกล้องมัน
โทษได้
เมื่อน่ะป้าจนแบบ
ต้องอยากกลับ
บูเพิ่นผิดปกติพี่น้อง
แต่เพิ่นยังถ่ายคลิปอยู่
ย่างไปกับผู้
จักโมงสายสิครับ
เอาขยะไปถิ่มไปสิย่างไปขึ้นรถผู้
คือบ่มานั่งอยู่ในถึงแดด
ใครจะบ่ไปคนเกาะคอนแก่นเนาะสารตายที่สิไปนำอยู่บนใด
เลย
ขึ้นรถกรุงเทพนะเนาะ
เดี๋ยวเฮาอันนี้ก่อนแป๊บนึง
สิละปะจักอันนี้อันนี้จักบ่เบิดบ่ปกติเบิดบ่
เอาไปนั่งข้างในก่อนเลย
อืม
หูเฮาก็บ่ได้ยินเสียงแว่วเสียงผีเสียงคนมาสิมมันยังบ่บัดนี้
บ่ไดี
เออ มื้อนั้นน่ะไปหากับอันพยาบาลทาว่าได้ยินคนกระซิบได้ยินหูแว่วไหมเพิ่นว่าเนาะ ได้ยินบ่มื้อนั้นน่ะ บ่น้องมะนาวมื้อนั้นได้ยินบ่
ชอบ
อาทาย
ยินมื้อนั้นน่ะ
ทายก่อนจะน้อยไอ้ที่
เออ
ได้ยินบ่ได้
เจ้า ที่เจ้าพักผ่อนแหละคอยสิทายมอบเงินให้
อืม
มอบเงินให้
เป็นอะไรบ่น่ะได้ยินเสียงอะไร
เสียงคือว่าคนห้องไปที่ได้
มีคนชวนไปสิ
เออ
เออมีผู้พาไป แล้วกับพี่ช้างเนาะ
พี่น้องไอ้บ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้
เพราะว่าจิตจิตน้องมะนาวอ่อนเด้
ไปผู้ ไปศาลหลักเมืองผู้ตุสิเด้ บ้านเฮาเอิ้นศาลหลักเมืองเนาะ เฮาไปศาลหลักเมืองบ้านเพิ่น
พอมีชักบอลเพิ่นไปนะ
ไปไหว้พระไปไหว้พระสิว่าเฮา
ไปนะ
เด้อก็สิไปนะบอนอื่นไปก็ได้แต่ว่าคล้ายๆแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเพิ่นปกปกป้องคุ้มครองน้องมะนาวเพราะว่ายันน้องมะนาวถูกรถตามรถยางยันไปโดยที่
อืม อื ม
เพิ่นเลยเอิ้นไปให้ท่าซุมข่อยอยู่หั่น
เออ สไลด์พิจารณาก็สไลด์เราอะ
อืม
เทวดาไม่ให้ไปไหนเดี๋ยวเทวดาเพิ่นก็เอาไว้เพิ่นว่าเสร็จแหละพิจารณา
อืม
ไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องรีบเราอะ
คันไปบอนอื่นรถว้ายเหยียบก็อับรถพอแห้ง แม่อยู่เฮือนอ้าย จักความสิว่าข่อยก็เป็นโทษเลยบาดนี่
อืม
กับสาวกึม อันนี้เพิ่นเลยเอิ้นเจ้ามาพี่ด่ามานั่งอยู่พี่ก่อนเพิ่นว่า
อืม
เอาเข้าไปก็มีผู้ไหวอยู่ห่างกันหลาย
เจ้าก็เลยไหวน้ำเพิ่นบ่
อืมไหวนะเพิ่น
เขาก็เลยเพลง
ทูดทูดก็ได้ทูดก็
เขาเขาก็เลยเพลงโตเขาเหมือนกันเลย
อะยัง ไม่ยังพูดนะ
เออ
ทูบใช่
ทูบบ่
อืมพูดว่ะเนาะ
ทูบ <laughs>
ไม่ใช่เอาทูดว่ะทูดก็ว่าทูดแล้วว่ะ
อืมทูบเนี่ย
เฮียนเฮียนแบบมันเฮียนว่ามันของเนาะค่ะ ทูดนะสิ
ทูบ
เออ ว่ามันดูสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
<laughs> เป็นแล้วเป็นแล้วบัดนี้ใกล้สิได้ไปต่างประเทศแล้วบัดนี้ คืออยู่เนาะตูซินเนาะ ให้ตัดซะผมไปหนึ่ง
บ่ปานยาวอยู่
โอ้ย
บ่ตัดแล้วตัดเลยไปเลย ปีหนึ่งตัดทีหนึ่ง
โอ้โห มันจะมาตกขนองมันว่าเป็นหนึ่งตัดตัวหนึ่งเนาะมันก็เปลืองแชมพูเหรอวะ มันเปลืองแชมพูเดี๋ยวน้องมานะ
หามัน
โอ้ จนขี่รักแท้ขึ้นเต็มหัว
นี่ได้ผมยาวเลย
เขาจะให้ชาวขึ้นพาไปอันนั้น
ไปที่ดีนี่
น้องมะนาวตำหูรูปมันแน่
อืมไปปะ
ไปบอก พาพี่จีน่ามาก่อน
ไปบ่
พิจารณามาก่อน
ไปรถมาต้องบ่
ก่อนสิพาเจไปรีวิวห้างอันหนึ่ง ห้างหนึ่งอยู่ทางอันว่ามีโบสถ์ร้อยปีทางอันนี้
อื
ทางไปนครพนมไปใกล้ๆดอกบ่ดอกประมาณซาไปลักเนี่ยไอ้บ่นี่
ม
แล้วสิมีบ่อนโบสถ์โบราณโบสถ์เป็นร้อยปีโบสถ์งามนะหมองท่องเที่ยวเขาจะเป็นคนมักไปเที่ยวเนี่ยแล้วก็มีอันว่า เพิ่นตามแจวบองออกต่างประเทศ
อืม
พี่นกหมู่พี่จีน่า ตำฮูลู
ไปกินหมูกระทะบ่พี่ไปกินหมูรูปนี่นะ
<laughs> เอาเอาเป็นมืออื่นบ่จังหูรูปบ่ไปมือนี้สร้างหูรูป
อืม
บ่ได้ฮูลูบ่ได้พิจารณามาจังไปมืออื่นจังไป
บ่
เอ่อทางไหนแหละหันหูรูปนะ
บ่จักซ้ำนะ
เอาต้องกินหมูกระทะก่อน
ไปหมูกระทะก่อนก็ได้
เนาะหมูกระทะเนาะ
มื้อแรงพุ่นแหล้วแดดอ่อนพุ่นละ
อืม
ไปฮ้อนนี่ก็บ่ไหวเด้อเฮ้ยหากธรรมดาคือมันนี่คือบ่ฮ้อนปานใดเนาะ
ลมพัดใบไม้อีกแก
อืม ผัดบ่
อืมค่ะ
น้องมะนาวไปซื้อเขียดกับป้าคือแพงแท้เพิ่นว่าเฮาไปขุดข้าวเดียว
ครึ่งโลแสนหนึ่ง ได้ถุยเงินหนึ่งได้แสนหนึ่งอะ
อืม
เนาะได้ถุยอะไรคนผ่านเงินมาแล้ว ไอ้ก่อนนะ
ประมาณถ้วยนะพี่น้องถ้วยเสมอ
อืม
ถ้วยเป็นเป็นถ้วยประมาณนี้แหละถ้วยแบบคือจานนี่นะพี่น้อง กับหลายปานใดประมาณครึ่งกิโลเนาะ
อืมครึ่งโลแสนหนึ่ง
ครึ่งโลเพ้อๆบ่แม่นว่าครึ่งโลได้เพ้อๆแบบ ติดบ่เต็มโลก็ว่าแม่นเราต้องเบิ่งนำสินะพี่น้อง
คิดหน่อยได้ความงามเนาะ
อืม มันยังดิ้นอยู่ในกระซามเนาะดิ้นดอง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 อยู่
อืม
พี่จีน่าเพิ่นมักกินมันเป็นลาวเพิ่นแกงเพิ่นกินแซ่บแซ่บนะแซ่บบัดตายเพิ่น แซ่บบัดตายพี่น้อง ข้อยคิดอยู่สองอย่างตู้จิตเดี๋ยวนี้ข้อยว่า ข้อยสิพาแม่น้องมะนาวนี่ไปโรงหมอบ่วะ หรือสิไปคลินิกเขาเบิ่งอยู่ ถ้าไปไปโรงหมอเขาก็บ่ บ่เปลืองบ่แพงประหยัดเงิน
อืม
โรงหมอรัฐบาลก็บ่เสียเงินหลาย เราเป็นหยังเราเป็นหมักไข่ของคืน กินระบยาเขาให้เจ้ากิน
อย่าสิ
แกเหนียวยศ
กินแล้ว
เราเราเป็นสองคนสองไม่รู้เราเป็นสองคนคือกันเราเป็น อย่าเราเป็นหน้ากินน้ำเปื้อนนี่กินน้ำบาดาลมาตลอดนี่แล้วไม่ให้มีมีนิ้วมันบอก
กินน้ำมันก็เป็นแค่ไรเป็นแค่นั้นอ่าไม่ได้ เป็นแค่ละกาขาดว่า
เป็นขาวๆมันบอก
เอาก็โดนอยู่
เป็นขี้คุยเนาะเป็นขี้ไข่ขึ้นมาขี้ไข่สีขาวๆพี่น้อง ว่าขี้ไข่แบบสีเขียวได้ขี้ไข่ขาวๆแบบมันเป็นแบบขาบหินปูนเนาะเอิญ เอิญขาบหินปูนกินมาโดนหรือบ่น้องมะนาว
กินตลอดตั้งแต่ได้ไร
ก็จะได้ได้มา
เดี๋ยวไปกายนี่
อืม กินแต่น้ำบาดาลนะ
กินน้ำแล้ว
โอ้โห
บ่มีเงินซื้อเยอะจ้ะ
เนาะ
มีเงินซื้อ
มันก็เป็นแล้วนิ้วทงบีนิ้วหมึกนั่นนะพวกเหี่ยวนะ บ้านเขาคือว่าดีไหมก่อนนิ้วนิ้วพวกเหี่ยว
มีบักรังบ่เลยเนี่ยนี่ยังเอาจ้ะ
นิ้วพวกเหี่ยวเหี่ยวอะไรเหี่ยวยัดเหี่ยวซ่าเหี่ยวบ่ปกติ เพราะเป็นนิ้วจะกินลายจะกินบ่สะอาด ขณะเขากินน้ำเถื่อยังรู้สึกรสมัน น้ำปากมันแย่ๆเนาะ
อืม บ่แซ่บอีก
อืมมันจางเนาะน้ำบาดาลเนาะ
จ้ะ
ได้ระบบตู้น้ำอนามัยน่ะ
ตุกน้ำไว้นะ
เพื่อนเขามาซื้อมาให้แล้ว
ตุกน้ำบ่
อืม
บ่ยังอยู่
เอาตู้น้ำอนามัยใหญ่เห็นไหม
ยัง
น้ำเพื่อนน่ะ
บ่มี
เพื่อนอยู่สีเขียว
พี่แล้วนะ
บอแมน ตุกซาวลิตรนะ
เออตุกหน่อยบ่
ตุกใหญ่
ตุกใหญ่ยังบ่มี
บริซื้อบ่สะ
เออ
ขอไปเพื่อน
น้ำมันนะ
เขาบนมีระบบตัวเปลี่ยน
เจ็ดพันซื้อ
เขาให้บ่
บ่เอาให้ซะซื้อค่าตู้ข่อยนี่ให้ตาสี่สิบห้าสิบไรแหละตู้กันนะ
หาสิบพันบ่
เอ๊ะแพงเติบ
หาสิบพันเดี๋ยวกลับไปซื้อให้ดอกน้องมะนาว ตุกน้ำอนามัยเนาะ ตุกน้ำอนามัยเดี๋ยวไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้กินข้าวอิ่มแล้ววันซอกกึมว่าว่าพึกน้องมะนาวคือหมาเพิ่นอยากให้ซอกกึม
ช่างว่าเห็นเนาะ บ่แม่นแนวเขา
ว่าว่าพึกให้พึกคือพึกสุนัขน้องน้องมะนาวสิพังควมบ่สิดอกว่า
เวลาเขาเขาผู้เจ้าไปมันเล่นมันผู้เจ้าอันนี้
เออว่าว่าให้พยาเลยเล่นไปไปไปลินชั่วเออแม่เอ้ยเฮาสิไปเฮือนอันแล้วบ่าวมีเด้อแบบไปปะน้อยสิบ่สินะให้เปลี่ยนใหม่ความคิดให้ได้บ่เขาว่าสิเขาว่า
ยกเพิ่งคือมานี่บัว
เทียบเขาใช่มาเนาะ อย่างเทียบ
เดี๋ยวคำเทียบคนอื่นนี่เขาให้ได้
เทียบ เทียบใส่เด็ก
เอาป่ามันเจ้าเป็นเดือนผู้
เออ
เออ
เทียบใส่เด็กเทียบใส่เด็กน้อยบ่บ่พังควมยังแนวนึงเด้เนาะ
อืม
เด็กน้อยบ่พังควมสิดอก
อืม
ไปเทียบลาใส่มาอยู่ข่อยหายกันทุกข่อย มาเทียบข่อยใส่มานี่โอ้ข่อยบ่ว่าน้ำปีนึงบ่ได้กันข่อยเรื่องสักเดือน บ่ว่าน้ำเลย
อืมเพิ่นว่าเขาบอกนั้นเป็นเดือนเพิ่นว่าให้เว้าผู้อื่น
สอนสอนสอนสาวกึมคิดก่อนจังเว้าสิล่ะ
อืม คือกันเท่าอีเด้อ
เออ
เออ
จะว่าจะคนเขาให้จะไร
เออเออ
เออ
เขาบ่ยานได้รวยสำใดกะ
เนาะ เออ
โอ้ยโอ้ยโอเคโอเคเข้าใจตรงกัน หูอีได้ปะเขาบ่ย่านได้รวยสำเร็จกับเพิ่นว่าป้าข่อยยังบ่ได้รวยซ้ำนี่ ยังบ่ได้รวยนี่คำรวยกับ ข้าจะไปเลี้ยงเป็นหยังกะแห้งคักกว่านี้ ยังบ่ได้รวยเฮานะ เนาะพี่น้องโอเคพอพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องมะนาวก็สกึมนะพี่น้องจนกว่าจะกลับมาเนาะจนกว่าจะกลับเมื่อพี่น้องเอ้ยกะถาเนาะบางเทื่อคือว่าได้ยิน เอฟ ซี เพิ่นว่าสิฝากเครื่องมาให้กะเพิ่น เพิ่นว่าให้ฝากอ่าที่อยู่ให้แน่ กะที่อยู่เป็นที่อยู่แม่จีน่าเนาะพี่น้องกะเบอร์โทรเพิ่นกะศูนย์เก้าอ่าเบอร์โทรซอกกึมก็ได้ค่ะอยากฝากเครื่องให้น้องมะนาวเพราะว่า มี เอฟ ซี เพิ่นอยากฝากเครื่องให้น้องมะนาวเนาะแต่ว่าจักที่อยู่ให้โทรมาเบอร์นี้เด้อพี่น้องเบอร์ไทยแล้วก็ซอกกึมก็สิได้อ่าให้ที่อยู่เนาะเบอร์โทรซอกกึมศูนย์หกห้า สี่เก้าศูนย์ สองสองห้าเจ็ด เบอร์โทรศูนย์หกห้า สี่เก้าศูนย์ สองสองห้าเจ็ดเป็นเบอร์ไทยซอกกึมเนาะมีหยังก็ฝากมาโทรมาได้เพราะว่าอยากมี เอฟ ซี เห็นคอมเมนต์มาในคลิปว่าจะฝากเสื้อให้น้องมะนาวเนาะก็ยินดีเนาะพี่น้องเนาะฝากเครื่องฝากของน้องมะนาวก็หับเบิดเนาะขอโมขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจ
สบายดี
แล้วก็เอาน้องมะนาวอวยพร เอฟ ซี ขอบใจเพิ่นในลูกทุกคน
ขอบมุกขอบใจหลายเด้อ เอฟ ซี ที่ฝากเงินมาให้อย่าฮักขอฮักฝากเงินมาอันที่ฝากเครื่องมาให้เนาะ
แชร์อารมณ์ไหม เดี๋ยวสิแชร์ให้
โดย
ที่ฝากเครื่องมาให้แล้วก็ขอบมุกขอบใจหลายอยู่ดีมีแฮงเด้อเจ็บบ่ได้ความไข้
โดย
แชร์ให้บ่แชร์ให้บ่
ก็มี
โดย
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
โดยพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายด
สบายีดี
สบายดี